พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่นะครับผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ท่านได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีพบโดรนต้องสงสัยสองลำถูกฝังดินอยู่ในพื้นที่บ้านไร่ออกหมู่สองตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปตรวจพบเมื่อค่ำวันที่สิบสองมิถุนายนนะครับ เบื้องต้น จากการตรวจสอบโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้านะครับร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาสถานีตำรวจภูธรสะเดาและก็ตชดที่สี่สามเจ็ดชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี นะครับแล้วก็สำนักงานพิสูจน์หลักฐานภาคเก้าพบว่า โดรนทั้งสองลำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นโดรนขนาดใหญ่แบบหกใบพัดเลยนะครับดัดแปลงติดตั้งอุปกรณ์เครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหกสิบมมจำนวนหกช่องแล้วก็อุปกรณ์ปล่อยวัตถุระเบิดแสวงเครื่องอีกหนึ่งชุด ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอวัตถุระเบิดในจุดเกิดเหตุแต่ว่าลักษณะของการดัดแปลงที่พบเนี่ยนะครับมันบ่งชี้ให้เห็นถึงการนำมาใช้ในการโจมตีเป้าหมายครับ ซึ่งตอนนี้หน่วยพิสูจน์หลักฐานเก็บร่องรอยลายนิ้วมือแฝงและก็วัตถุพยานณจุดเกิดเหตุทั้งหมดไว้แล้ว ล่าสุดนั้นได้ข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มขบวนการที่คาดว่าอยู่เบื้องหลังโดรนต้องสงสัยนี้แล้วนะครับและจากนี้ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการติดตามผู้กระทำความผิดต่อไป สำหรับขีดความสามารถของโดรนทั้งสองลำนี้ครับคุณผู้ชม คาดว่ามันน่าจะบินสูงได้ประมาณแปดร้อยเมตรบินไกลได้ แปดถึงสิบ กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็ยังบรรทุกน้ำหนักได้ถึง สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมพร้อมทั้ง มันมีระบบล็อกพิกัดหรือว่า home point ในการขึ้นลงได้ด้วย ซึ่งหลังลงพื้นที่จุดที่พบโดรนทั้งสองลำท่านแม่ทัพภาคที่สี่สั่งเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะครับทั้งพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ห้าพันเอกทวีพรคณะทองผู้บังคับการกรมฐานราบที่ห้ารวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ช่วยกันร่วมกันประเมินสถานการณ์กำหนดแนวทางในการสืบสวน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีการตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นถึงสองประเด็นสำคัญนะครับข้อแรกคือ น่าจะมีการเตรียมการนำโดรนเนี่ยมาใช้ในการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจหรือว่าสถานที่ราชการสำคัญหรือไม่ก็จะเป็นประเด็นที่สองในการนำมาใช้ลักลอบขนส่งสิ่งของผิดกฎหมายโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ซึ่งตอนนี้หน่วยงานความมั่นคงทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียเนี่ยนะครับกำลังอยู่ระหว่างการประสานความร่วมมือในการเร่งสืบสวนขยายผลร่วมกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายในพื้นที่ความคืบหน้าอย่างไรมีมาเมื่อไหร่จะรายงานได้ทราบทันทีครับ